สวัสดีค่ะ ว่านหางจระเข้ไม่ได้มีดีแค่ใช้ทาแผลสด แผลจากน้ำร้อนลวก หรือว่าแผลไฟไหม้ภายนอกอย่างเดียวนะคะ จริงๆมีประโยชน์ภายในด้วย สามารถรับประทานได้วันนี้จะมากินสดๆให้ดูด้วยค่ะ ว่านหางจระเข้มีสรรพคุณรักษาแผลในกระเพาะอาหาร กรดไหลย้อน ลดการเกิดแผลในกระเพาะขณะที่ท้องเราว่าง รักษาโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารต่างๆดีมากๆค่ะ แต่เขาจะมียางสีเหลืองที่เห็นเมื่อสักครู่นะคะ ยางเหลืองๆนี้ห้ามรับประทาน ในคนที่แพ้อาจจะเกิดอาการอาเจียนได้ค่ะ รสชาติยางสีเหลืองจะขมมากค่ะ ก่อนรับประทานต้องล้างออกให้เกลี้ยงให้สะอาดเลยนะคะ ว่านหางจระเข้สามารถช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระได้ มีส่วนชะลอความแก่ชรา อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุเยอะแยะมากมายเลย และยังช่วยป้องกันโรคเบาหวานด้วยการรับประทานเนื้อวุ้นกินสด หรือจะทำเป็นน้ำปั่นว่านหางจระเข้มาดื่มก็ได้ค่ะ ก็จะช่วยบรรเทาอาการและป้องกันโรคเบาหวานได้ และยังมีสรรพคุณช่วยบรรเทา แก้อาการปวดตามข้อ ด้วยการรับประทานเนื้อวุ้น ครั้งละ 1-2 ช้อนโต๊ะ วันละ 3 ครั้ง เช้ากลางวันเย็นเป็นประจำ ก็จะช่วยทำให้อาการปวดดีขึ้นได้ค่ะ และยังช่วยในการย่อยอาหาร ทำความสะอาดลำไส้ ช่วยในการดีท็อกซ์ล้างสารพิษในร่างกายของเรา ช่วยในการทำงานของระบบกระเพาะอาหาร ช่วยลดปริมาณของเชื้อแบคทีเรียในลำไส้
ล้างน้ำแล้วนะครับ
ประโยชน์และสรรพคุณมากมายเยอะจริงๆค่ะ
โรคกระเพาะกรดไหลย้อนกินได้เลยนะครับไม่ต้องกินยาครับ
วันนี้ภัสสรก็ได้นำสรรพคุณว่านหางจระเข้มาให้ทราบกันแล้วนะคะ
อร่อยครับเหมือนวุ้น
รสชาติเหมือนวุ้น
ถ้าถูกใจได้ประโยชน์
ครับผม
ฝากกดแชร์ คอมเมนต์ขอบคุณ เป็นกำลังใจให้ภัสสรด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ